สวัสดีค่ะ พบกันในสัปดาห์ที่ 4 นะคะ กับวิชาประวัติศาสตร์ครูติ๊กค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำบอกช่วงเวลากันต่อนะคะ มาทบทวนความรู้กันหน่อยค่ะคำบอกช่วงเวลาที่เป็นอดีต อดีตคือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วคำบอกช่วงเวลาที่เป็นอดีตนะคะ ได้แก่ เมื่อวาน เมื่อก่อน สัปดาห์ก่อน คราวก่อน ครั้งที่แล้วเป็นต้นค่ะคำบอกช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบัน ปัจจุบันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นณเวลานี้ คำบอกช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบันได้แก่ ตอนนี้ ขณะนี้ เวลานี้ ช่วงนี้ คราวนี้ค่ะคำบอกช่วงเวลาที่เป็นอนาคตนะคะ อนาคตคือเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยคำบอกช่วงเวลาที่เป็นอนาคตได้แก่ พรุ่งนี้ ปีหน้า คราวหน้า ตอนหน้า วันหน้า ครั้งหน้าเป็นต้นค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ 4 นี้นะคะ ครูติ๊กจะให้นักเรียนค่ะ แต่งประโยคโดยใช้คำบอกช่วงเวลาที่เป็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตคนละ 3 ประโยคค่ะ